สวัสดีค่ะ พบกับคุณ Kru Aor ในรายวิชาการงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 งานช่าง เรื่องการซ่อมแซมอุปกรณ์ เครื่องมือและเครื่องใช้ เนื้อหาบทเรียน 1. หลักการซ่อมแซมอุปกรณ์ 2. วิธีการซ่อมแซมอุปกรณ์ 3. ประโยชน์ของการซ่อมแซมอุปกรณ์ 4. ความปลอดภัยในการซ่อมแซมอุปกรณ์ 5. แบบฝึกปฏิบัติ 6. แบบฝึกหัดนะคะ หลักการซ่อมแซมอุปกรณ์ เครื่องมือและเครื่องใช้ 1. ศึกษาวิธีซ่อมแซมที่ถูกต้องก่อนที่เราจะลงมือปฏิบัติงาน 2. สำรวจนะคะ การชำรุดของสิ่งของเครื่องใช้ของเรา ถ้ารู้ว่ามันมีการชำรุดนะ เราก็ต้องซ่อมแซมทันที เพื่อไม่ให้ปล่อยให้มันชำรุดมากขึ้นจนซ่อมแซมไม่ได้นะคะ 3. ซ่อมแซมด้วยวิธีที่ถูกต้องนะคะ เลือกอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้มาเนี่ยให้เหมาะสมกับสภาพเครื่องของเรานะคะที่มันพังเนาะที่เราต้องซ่อมแซมนะคะ เลือกอุปกรณ์ให้เหมาะกับงานนั่นเอง 4. ปฏิบัติงานด้วยความไม่ประมาทนะคะ เพราะว่าอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ในงานช่างต่างๆเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเกิดอันตรายได้นะคะ ต้องระวังนะคะ 5. ตรวจสอบสภาพการใช้งานของอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ หลังจากที่เราซ่อมแซมแล้วทุกครั้งนะคะ ว่ามันใช้งานได้จริงไหมเนาะ ตรวจสอบดูก่อนนะคะ และ 6 นะคะ ถ้าอุปกรณ์เครื่องมือและเครื่องใช้ชำรุดมากๆ หรือมันเป็นอะไรที่ซ่อมแซมไม่ได้และอันตรายเนาะ นักเรียนต้องบอกผู้ปกครองนะคะ หรือบอกคุณครูหรือจ้างช่างมาซ่อมนะคะ ต่อมาวิธีการซ่อมแซมอุปกรณ์ เครื่องมือและเครื่องใช้ มันจะมีอุปกรณ์นะคะ มีลักษณะของการชำรุดนะ แล้วก็เป็นวิธีการซ่อมแซมนะคะตัวแรกนะ เป็นอะไรคะ ค้อนนะคะ ลักษณะการชำรุดเช่น หัวค้อนมันหลวมนะคะ วิธีการซ่อมแซมก็คือให้นักเรียนหาลิ่มเนาะมาตอกไปที่หัวค้อนนะคะ ให้ไอตัวหัวค้อนเนี่ยมันแน่น เราก็จะสามารถนำค้อนไปใช้งานได้นะคะ ตัวที่2เลื่อยนะคะ ลักษณะการชำรุดอาจจะเป็นน็อตที่มันยึดด้ามอยู่เนี่ยมันหลวมนะคะ ถ้าอย่างนั้นเราต้องเอาประแจหรือไขควงมาขันให้แน่นก่อนที่เราจะเอาไปใช้งานนะคะ หรือตัวต่อมาค่ะคีมเนาะ ลักษณะการชำรุดอาจจะง้างไม่ออกนะคะอาจจะเป็นสนิมใช่ไหมคะ เพราะว่าไอตัวตรงหัวคีมเนี่ยมันจะเป็นเหล็กเนาะ วิธีซ่อมแซมก็คือหยอดน้ำมันค่ะหยอดน้ำมันแล้วก็จะสามารถที่จะง้างไอตัวคีมออกมาใช้งานได้ตามปกตินะคะ ต่อมาค่ะกรรไกร นะคะเช่นไอ้น็อตกรรไกรมันหลวมใช่ไหมคะวิธีซ่อมแซมก็คือให้จับกรรไกรคว่ำลงค่ะแล้วก็หมุนเนาะ ให้ไอตัวน็อตเนี่ยมันแน่นเหมือนเดิมนะคะ หรือไม่ก็ใช้ค้อนค่อยๆตอกหมุดลงไปนะคะให้กรรไกรมันแน่นนะเพื่อที่จะใช้งานได้นะคะ ต่อมา การซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆด้วยกาวชนิดต่างๆนะคะนักเรียนต้องเลือกกาวชนิดต่างๆเนี่ยให้เหมาะกับงานเนาะ อย่างเช่น ตัวแรกกาวลาเท็กซ์ค่ะนี่หน้าตาแบบนี้ พวกเราชอบรู้จักกันในชื่อกาว TOA นะแต่ที่จริงเขาชื่อกาวลาเท็กซ์นะคะตัวนี้จะใช้ติดกระดาษติดไม้หรือว่าติดผ้าได้นะคะ มาค่ะกาวยางค่ะตัวนี้นี่หน้าตาแบบนี้กระป๋องสีส้มๆนะคะตัวนี้จะต้องเอาไว้ติดอุปกรณ์ประเภทเครื่องหนังนะเช่นรองเท้าหนังกระเป๋าหนังนะถ้านักเรียนไปใช้กาวร้อนมาติดเนี่ยหนังนักเรียนจะแข็งเลยนะแต่ถ้านักเรียนใช้ถูกวิธีเนี่ยคือนักเรียนจะใช้กาวยางนะคะในการติดรองเท้าหนังหรือกระเป๋าหนังนะคะเวลามันขาดหรือมันหลุดนะที่จะพอซ่อมได้นักเรียนต้องเลือกใช้ตัวนี้นะถ้าเป็นของที่เป็นหนังนะคะ กาวยางนะ ต่อมาค่ะกาวร้อนตัวนี้นิยมใช้กันมากแต่เขาให้ติดเซรามิกกระจกหรือพลาสติกนะคะตัวนี้ติดดีมากจริงๆนะคะแต่ไม่เหมาะกับติดหนังนะไม่เหมาะกับติดหนังติดกระดาษหรือติดผ้าไม่เหมาะนะ ต่อมาค่ะกาวซิลิโคนตัวนี้จะใช้คู่กับปืนยิงกาวใช่ไหมส่วนใหญ่จะเป็นการทำงานประดิษฐ์ต่างๆนะคะเช่นพวกติดเปลือกหอยลูกไม้กิ่งไม้อะไรพวกนี้นะคะจะใช้ตัวกาวซิลิโคนนี้ในการติดนะ ต่อมาค่ะประโยชน์ของการซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องมือและเครื่องใช้นะคะ การซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องมือและเครื่องใช้ก็มีประโยชน์นะคะคือ 1. เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ 2. วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือเครื่องใช้ที่ชำรุดเนี่ยก็สามารถนำกลับมาใช้งานได้อีกนะคะไปตรงกับวิชาสังคมเลยใช่ไหมคะเศรษฐกิจพอเพียงของเรา 3. ประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะไม่ต้องจ้างช่างมาซ่อมด้วยไม่ต้องซื้อของใหม่ด้วยนะคะ 4.
ใช้งานวัสดุอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ที่ซ่อมได้อย่างปลอดภัย 5 เป็นการฝึกทักษะด้วยนะคะ ฝึกทักษะในการซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องมือและเครื่องใช้ 6 เป็นพื้นฐานการพัฒนาฝีมือของตัวเองไปสู่การประกอบอาชีพในอนาคตได้ด้วยนะคะ ความปลอดภัยในการซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องมือและเครื่องใช้นะคะ สิ่งที่ควรคำนึงเลยข้อแรกก็คือต้องตรวจสอบ สภาพของวัสดุอุปกรณ์เครื่องมือและเครื่องใช้นะคะ ถ้ามันหมดอายุการใช้งานหรือมันชำรุดเนี่ยไม่ควรนำมาใช้นะมันอันตรายนะคะ ของพวกนี้บางอย่างมีคมอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ ข้อ 2 ต้องระมัดระวังห้ามประมาทเด็ดขาดเวลาใช้อุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ในการซ่อมแซมสิ่งของต่างๆนะคะ 3 ต้องเก็บวัสดุอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้เนี่ย ให้เป็นระเบียบนะไม่วางเกะกะนะคะ เพราะว่ามันอาจจะสะดุดหกล้มเกิดอันตรายได้ อย่างที่บอกว่ามันมีคมด้วยใช่ไหมคะ ข้อ 4 ถ้าได้รับบาดเจ็บจากการทำงานนะคะปุ๊บเนี่ยต้องรีบบอกครูหรือบอกผู้ใหญ่นะคะ เพื่อที่จะช่วยปฐมพยาบาลได้ทันทีเนาะบางคนใช้กรรไกรหรืออุปกรณ์มีคมอะไรพวกนี้ที่มันเป็นสนิมเนี่ยนะคะ แล้วเกิดมันบาดมือมา นักเรียนต้องไปฉีดยากันบาดทะยักอีกด้วยนะ ต้องบอกผู้ใหญ่ด้วยนะคะ แบบฝึกปฏิบัตินะคะ ให้นักเรียนเนี่ยยกตัวอย่างนะคะ อุปกรณ์เครื่องมือหรือเครื่องใช้ที่เคยชำรุดในบ้านของตัวเองมา1อย่าง แล้วก็นำเสนอวิธีการซ่อมแซมที่เหมาะสมนะคะ ให้นักเรียนเขียนลงสมุดนะคะ อาจจะเป็นพวกกาวก็ได้นะ ใช่ไหมคะ โอเค ต่อมาค่ะ แบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดคุณครูจะมีเล่มใบงานให้เนาะตรวจแล้วแล้วก็ส่งกลับไปแล้วนะคะ มีใบงานงานช่างอยู่4ใบนะคะ แล้วก็มีคำถามพัฒนากระบวนการคิดหน้า 54 นะคะ ในหนังสือเรียน คำถามพัฒนากระบวนการคิด 10 ข้อเนี่ยทำลงในสมุดนะคะ ส่วนใบงาน4ใบก็ทำลงในเล่ม เดี๋ยวครูเรียกตรวจอีกครั้งหนึ่งนะคะ หมดเวลาแล้วค่ะ พบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะ